จัดเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่ไม่ได้มีดีที่หน้าตาอย่างเดียวแต่ปัง และมีฝีมือการแสดงที่หาตัวจับยากมากๆสำหรับหนุ่มไบร์ท นรภัทร วิไลพันธ์ที่ไม่ว่าจะสวมบทบาทไหนก็ทำได้ดี และถ่ายทอดความเป็นไปของตัวละครตัวนั้นออกมาได้สมการรอคอยจริงๆ แถมก่อนหน้านี้ เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ว่าจะลดละเลิก ซึ่งช่วงนี้เจ้าตัวก็มีหน้าตาที่สดใส และหันมาเล่นโซเชียลเสิร์ฟคอนเทนต์ให้แฟนๆชมกันจนหายคิดถึงเลยนั้น ล่าสุดหนุ่มไบร์ทได้เดินทางมาร่วมงานบวงสรวงบนพระจันทร์มีกระต่าย ได้เปิดใจอัปเดตชีวิตหลังเลิกดื่มครบ1 ปีพร้อมทั้งเป้าหมายที่วางไว้หลังจากนี้ โดยเจ้าตัวเผยว่า ช่วงนี้เล่นโซเชียลมากขึ้น เกิดจากมันเป็นเวลาอันสมควรแล้ว ชาวบ้านเขาจับกันมาหลายปีแล้ว เราไม่จับมันเลยก็ไม่ได้ก็เลยคิดว่ามาเล่น TikTok บ้างแล้วผมถ่ายรูปไม่เก่งก็เลยคิดว่าการถ่ายวิดีโอมันก็ง่ายดีรู้สึกว่าได้พูดแล้ว เราก็พูดได้ทั้งวันอยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้ต่ออดมาจาก YouTube ที่ทำไม่ได้ต่อมาจากอะไรรู้สึกว่ามันเป็นคลิปสั้นๆถ่ายแนวตั้งง่ายๆแล้วทำให้รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้น ซึ่งส่วนมากคอมเมนต์ไปในทิศทางเกี่ยวกับที่เราลงนั่นแหละก็ดีใจที่เขาคอยติดตามเป็นกำลังใจให้เราอยากลง ซึ่งเวลาถ่ายผมไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นแค่รู้สึกว่าพยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดอยากพูดอะไรก็พูด ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีว่าจะพูดเรื่องนี้ทำเรื่องนี้คอนเทนต์ที่หลากหลายทำที่อยากทำแล้วตั้งแต่ลดละเลิกเราหล่อขึ้น ก็สดใสมากขึ้นไม่เหงาแล้วหมายถึงว่าไม่อยากไปเที่ยวเมื่อก่อนไปเที่ยว เพราะว่าเหงาอยากไปเที่ยวเดี๋ยวนี้โอเคแฮปปี้เลี้ยงหมาตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยถ่ายละครถามว่าเพื่อนไม่ชวนหรือนี่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะแรกๆเพื่อนชวนก็ลำบากใจแต่ตอนนี้ไม่มีใครชวนชีวิตเพื่อนๆผมก็ไม่รู้ไม่ได้ติดตามแต่บางคนก็เลิกไปบ้างบางคนก็ยังเที่ยวอยู่ ก็แล้วแต่เขาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครแต่บางทีมันก็มีไปบ้างนะไปแบบไปเป็นเพื่อนไปคุยด้วย แต่ผมก็อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้2 ชั่วโมงก็อยากกลับบ้านแล้ว แต่อันนี้ก็ถือว่าเราไปแสดงความยินดีไงสมมุติว่าวันเกิด หรือวันเลี้ยงฉลอง หรือวันอะไรของเพื่อนๆเราก็ไปคุยไปแสดงความยินดีไปแลกเปลี่ยน ซึ่งหลังจากเราลดละเลิกมาปีกว่าแล้วจริงๆ ก็ดีขึ้นมากนะสำหรับผมมันทำให้เรามีสติมากขึ้นเหมือนผลักปีศาจออกไปจากตัวเราเอง เมื่อตอนที่ผมดื่มผมรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะพอเราเมาแล้ว ไม่มีสติเราก็อาจจะกลั่นกรองทำพูดคิดอะไรที่มันไม่ดี แต่พอมันหยุดไปความคิดบวกมันก็วิ่งเข้ามาในหัวมากขึ้น เรามีทัศนคติที่ดีต่อโลกนี้มากขึ้นนะ ถ้าถามถึงเรื่องเคยถามตัวเองไหม ในวันที่ประสบความสำเร็จแล้วว่า เราก็สามารถทำได้นะจริงๆ ผมมั่นใจแต่แรกอยู่แล้วว่า ผมทำได้เพราะคิดว่า ถ้าจะทำมันก็ทำได้ และไม่ได้มีปัญหาอะไรแฮปปี้ดีไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนพอเราไม่ได้ไปเที่ยวว่าเราก็ไม่ได้ตื่นเย็นกลายเป็นว่าตอนนี้ ก็มีเวลาตื่นเช้าผมคิดว่า ทุกวันตอน9 โมงผมต้องตื่นมารดน้ำต้นไม้ ก็มีความสุขดีผมรู้สึกว่ามันมี energy มากขึ้นอย่างที่บอกว่าพอมันมีสติมันพักผ่อนเพียงพอความคิดในหัวมันก็เป็นไปในทางบวกมากขึ้นทำให้เราคิดดี โกรธน้อยลงหงุดหงิดน้อยลงรำคาญน้อยลงมันก็มีความสุขมากขึ้น หลังจากนี้เป้าชีวิตจริงๆ ผมตั้งเป้าว่า ผมอยากไปโบสถ์ให้ได้ทุกวันอาทิตย์แบบทุกอาทิตย์เลยคือตอนนี้ก็ไปแหละแต่บางทีมันก็ติดถ่ายบ้างหรือบางทีวันเสาร์ถ่ายดึกเช้าตื่นไม่ไหวก็ไปบ่อย แต่ก็พยายามจะไปให้ได้ทุกอาทิตย์ เพราะพอไปแล้วมันเหมือน reset ในหัวเราทำลายขยะในสมองทิ้งใน แต่ละสัปดาห์พอไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนดีขึ้นมาหน่อยเรื่อยๆ